พี่อยู่ตรงนั้นพี่อยู่ตรงนั้นหนูไม่วิ่ง
น้องอย่านะ
เออหนูไม่วิ่ง
ไอ้ก๊อฟก๊อฟหนีก๊อฟ
พี่อย่าบังพี่อย่าบัง
มีค่ะมีรถอสสองเจ็ดมันเป็นรถเบนซ์ออกจากบ้าน แล้วก็
bye bye โบกมือ bye bye
อีกคันหนึ่งเป็นแปดกยห้าเก้านะคะรถเบนซ์เดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักครู่นะคะว่าเป็นรถไฟ
เออโบกมือ bye bye
พี่ได้ปะ
เห็นได้เห็นตาเนื้อต้องดูในคลิปอ่ะเออ
ไปไปไป
เด็ดเด็ดลิฟต์
เขาไม่อยู่หรอก
เขาไม่ให้เข้า
ไม่เข้า